10 นาทีเท่านั้น นี่คือหน้าใส่ฟิลเตอร์ นี่คือหน้าที่ไม่ใส่ ใส่หน่อย ไม่เอา10 นาทีเท่านั้น 10 minutes ทุกคนตอนแรกไม่รู้ว่า จะ พูดอะไรดีแต่ว่าตอนนี้รู้แล้วเพราะว่า จะแกะของเล่นดีกว่า หน้าแบบ จะทำอะไรวะ โอเคทุกคนหนูจะมาแกะ ทุกคนแต่ได้ป้าไลฟ์ที่แล้วอะที่หนู บอกทุกคนว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรติดจมูกอะ ที่แบบว่าไม่ชอบที่หนูพูดไปว่าแบบหนูไม่ชอบให้ผมมาติดหน้าใช่ปะทุกคนแล้วแบบในไลฟ์หนูส่องกล้องขนาดนั้นแล้วมันไม่เห็นเว้ยแต่ว่าสรุปมันมีอะไรติดจมูกหนูจริงๆมันก็คือผมอะแบบเหมือนเป็นแบบผมหน้าม้าผมแบบสั้นๆอะมาติดตรงจมูกเว้ยคือหนูว่าแล้วว่าหนูแบบคิดไม่ผิดว่ามันจะต้องมีอะไรมาติดผมหนูแน่ๆ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับโอ้คนหนูจะมาเปิดกล่อง หนูอยากได้ อ๋อมันเป็น magnet กันเหรอแล้วออกมา2ตัวเลยเหรอ แม่หนูชอบมากตัวนี้หนูอยากได้อันนี้ ทุกคนแต่วันนี้หนูอาจจะไม่ได้มีแรงพูดเยอะนะเพราะว่า วันนี้เหนื่อยมาก กำลังดูไลฟ์ย้อนจริงเหรอคือแบบว่า ทุกคนดูไลฟ์ย้อนใช่ป่ะหนูก็ต้องเรียนย้อนหลังเหมือนกันเพราะว่าแบบ คือหนูอะเรียนเกี่ยวกับนะ <laughs> คือเอ้าทำไมเน็ตไม่เชื่อม คือหนูลงเรียนไปใช่ป่ะแล้วแบบ แล้วเหมือนคนอื่นเขาเรียนกันไปแล้วแบบประมาณแบบ12 ชั่วโมง หนูต้องไปตามเรียนอะ <laughs> What เขาเรียนไปแล้ว12 ชั่วโมงอะทุกคน2 ชั่วโมง6คาบ คาบละ2หนูต้องไปตามเรียนแล้วหนูก็ต้องตามเรียนทั้งหมดเลยอะแต่ถ้าตามน่าจะน้อยกว่านั้นน่าจะเหลือ อันละชั่วโมงไม่แน่ใจ โอเค โมเน่ตามทันใน2 ชั่วโมง เทป12 ชั่วโมงหนูตามภายใน2 ชั่วโมงเฮ้ยกล่องเขาน่ารักมากเลยอะ แบบมี2 อัน คือหนูจะตั้งใจแล้วทุกคนคือหนูตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่า รอบนี้มันต้องเลิศคะแนนมันต้องเลิศกว่าเดิม หนูไม่ได้ไป busking นะ บอกไว้ เพราะว่าวันที่ไป busking หนูเรียนด้วยซ้ำ มันกี่โมงนะทุกคน คือเอาจริงๆก็ busking มันคือวันพฤหัสใช่ปะ มาละพอปวิ มันคืออันที่หนูอยากได้ใช่ปะเฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันคือซี ไม่ใช่แต่มันคืออันที่หนูอยากได้เว้ย มันคืออันนี้ มันคืออันนี้แน่เลยเพราะมันคืออันนี้อะ ชัวร์ โหแต่ของเขาดีมากเลยอะทุกคนแบบ ดีมากต้องเลิศกว่าเดิม ถูกราคามัน เอ้ยไม่ใช่ คะแนนมันต้องเลิศกว่าเดิม ทุกคนคือหนูมีอะไรจะบ่นคือแบบหนูเป็นคนที่แบบว่าหน้าหนูเหมือนแบบแพ้ทุกอย่างบนโลกนี้ทุกคนคือแบบว่า คือทุกคนเชื่อป่ะว่า สกินแคร์ที่หนูใช้อยู่อะมีของแบรนด์อย่างอื่นอะแค่สองอย่างคือ เซรั่มซึ่งเซรั่มอะไม่มีอะไรเลยเซรั่มคือแบบว่าแค่แบบช่วยแบบความชุ่มชื้นเฉยๆแบบไม่มีสารอะไรแบบที่แบบว่าเกี่ยวกับปัญหาผิวอะไรเลยคือแบบว่าเหมือนแค่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นเฉยๆใช่ปะซึ่งแบบมันไม่ได้แบบคือหนูใช้มาตั้งนานแล้วอันนั้นอะแล้วก็แบบ มีอันนึงที่เป็นของแบรนด์นอกก็คือโทนเนอร์ใช่ปะที่หนูเคยบอกทุกคนไปอะ เออว่ามันก็แค่ช่วยเรื่องแบบ moisturizing เฉยๆอะแล้วคือหนูไม่ใช้สกินแคร์อย่างอื่นไม่ได้เลยเว้ยคือหนูจะบอกว่าหนูสั่งโฟมล้างหน้ามาใช่ปะ เอ้ยเจลล้างหน้ามาของคือเพื่อนหนูแนะนำมาใช่ปะแล้วแบบโหคือแต่ละคนที่แนะนำมาคือหน้าเขาแบบโอ้โหใสเหมือนทำบุญมาสองปีอะหนูก็แบบว่าโห หนูต้องไปซื้อบ้างแหละเออแล้วพอหนูได้มาใช่ปะ คือ เกิดมาร้อยวันพันปีไม่เคยมีสิวขึ้นแบบตรงเนี้ย ปึ้งใช้แล้วขึ้นเลย ก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ใช่ปะแล้วก่อนหน้านี้ก่อนเปิดเทอม ลองเอายี่ห้อนึง เป็นยี่ห้อที่แบบขึ้นชื่อเรื่องแบบว่า คนแบบแพ้ง่ายใช้ คือหนูมั่นใจมากตอนหนูปาดลงไปบนหน้าว่าแบบยังไงก็ไม่แพ้ แล้ว ปาดคืนนั้นใช่ปะตื่นมาปึ้งมีเลยแต่ว่าหายไปละ มันคืออันเนี้ยทุกคนเห็นปะเห็นรอยปะเออมันยังเป็นรอยอยู่เลยอะคือแบบ ตื่นมาจะปึ้งมาเลยอะคือแบบว่าคือแพ้ง่ายไปปะ งงหนูก็เลยกลับไปใช้ของคลินิกแล้ว เพราะว่า ทุกวันนี้ใช้แต่ของคลินิก คือชีวิตนี้ใช้อย่างอื่นไม่ได้เลย โอเคมาแกะกันเถอะ คือเรื่องหน้าอย่าทักใช่ เพราะว่าคือทักว่าแย่ได้นะเว้ย แต่ว่าหมายถึงว่าเราเองอะถ้าคนอื่นทักมันจะ .com นะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าอยู่ดีมีคนอื่นมาเดินมาทักหน้าเราว่าแบบเฮ้ยหน้าเธอดีนะทำไมดี แล้วไงต่อคือแบบว่าอย่าไปทำนะทุกคนทุกคนไม่ทำหรอกรู้แต่หมายถึงว่า สมมติทักตัวเองอย่างเงี้ยทักว่าไม่ดีอะมันไม่เป็นไรเว้ยแต่ถ้าทักว่าดีมันเป็นงงปะ ร่างกายไม่ต้องการอะไรที่ positive หรอ เอ้ยทุกคนหนูได้อันที่หนูอยากได้จริงๆด้วยมันคืออันนี้อะ ทุกคนดีใจไหมเพราะหนูดีใจ ตื่นมาปึ้ง เออ เหมือนกันใช้อะไรมั่วไม่ได้คือหนูว่าหนูก็ไม่ได้ใช้มั่วนะหนูว่าหนูก็อ่านมาแบบแต่ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยมันไปเถอะ เป็นละหายก็โอเค ทุกคนน่ารักมากคือหนูมีทั้งกล่องเลยอันเนี้ย แบบมีทั้งหมดอะแต่ว่า ยังไม่ได้แกะเลยสักอันเนี่ยเพราะว่า อยากมาแกะให้ทุกคนดูเนี่ยแหละแต่ไม่ว่างสักที เดี๋ยวถ้าหนูได้คะแนนดีๆหนูจะมาแกะทั้งกล่องเลย ทุกคนน่ารักมากหนูจะเอาไว้ในห้องโอ้ยห้องหนูมีมุมใหม่ด้วยก็คือโอ้โห เพิ่งมาเลยสดๆร้อนๆใช่ใส่แว่นด้วย เดี๋ยวหนูไม่ใช่แมวนะมันคือหมานะทุกคน เดี๋ยวหนูขอ เปิดเพลงนิดนึงนะที่ไม่ได้แปลว่าเปิดที่แปลว่าจะไปอ่ะหมายถึงว่าที่ไม่ได้แปลว่าเปิดเพลงแล้วจะไปอ่ะ ไม่ได้ไปนะอย่าเข้าใจกันผิดสิ ในนี้มีซูมปะวะมีโอเค ก็คือหนูก็ไม่รู้ว่าเรียนออนไลน์พรุ่งนี้ต้องใช้ซูมหรือ Google Meet แล้วหนูก็ โหลด Google Meet ในคอมยังไงวะมันง่ายใช่ไหม รู้สึกว่าโหลดซูมในคอมโคตรยากเลยอะ <laughs> แต่หนูเล่นคอมไม่เป็นนั่นแหละก็อะไรๆก็อาจจะยากสำหรับหนูไปหมด หนูชอบเพลงนี้มากตอนนี้แบบ ฟังตลอดเวลา เพลง Do the Dance ของ ILLIT โอเค ไม่ได้จะไปแต่ว่าหนูมาแค่10 นาทีไม่เกิน15ไม่เกิน15เพราะว่า คืนนี้ต้องปั่นคอร์สทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าหนูต้องตามเทป12 ชั่วโมงอะ คือหนูซื้อชาเขียวไว้แล้ว เพราะว่าคืนนี้หนูจะเอาให้ได้สักครึ่งหนึ่งเพราะว่าวันพฤหัสไปต้องตามทุกคนให้ทันละ ทุกคนอันนี้สวยมากอะ ชอบแค่รู้เมื่อขอแรงใจปั่นวิวขอบคุณนะคะทุกคน หนูดีใจมากจริงๆนะเวลาทุกคนแบบบอกว่าชอบอะ ยังไม่ได้ฟังเลยโหพี่ไปฟังมันดีมากฟังแล้วแบบเหมือนอยู่ในแบบจีบลิอนิเมะลองไปดูแบบ first performance อะ ที่ใส่ชุดนักเรียนอะไปชุดแบบ กะลาสี something ทุกคนอันนี้น่ารักมากเลยอะ Dance, do dance, do ya, do ya, do you wanna dance? 하나뿐 하나뿐 say yeah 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 yeah. Dance, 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 do it, do it, do it, dance, say yeah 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 yeah. ปิดข้าง คนน่ารักมาก เอ๊ะ ข้างไหนข้างไหนนะ อันนี้หันไปทางนี้ แล้วก็อันนี้หันนี้ เอ๊ะข้างบัว ถูกแล้ว นี้ มาแล้ว หนูจะตั้งไว้ตรงนี้นะ ทุกคนไม่เห็นแน่เลยอ่ะ หนูจะแพนกล้อง แพนได้ปะวะแพนได้ หนูจะไว้ตรงนี้นะคะ แล้วหนูมีทั้งกล่องใช่ไหมหนูจะไปไว้ตรงนั้นเรื่อยๆ ทุกคนเห็นหนูไหม เรียบร้อย น้องอยู่ตรงนั้นแล้ว หน้าเหมือนเกยเลย จริงเหรอ เพลงชื่อ Do the Dance ค่ะ เฮ้ย เปิดเครื่องกรอง ก็ว่าทำไมอยู่ ขอกำลังใจหน่อยได้ไหม ได้สิ สู้ๆนะ มาจะเรื่องอะไร เป็นกำลังใจให้นะ ใส่แว่นเหมือนโมเน่เลย <laughs> ไม่นานมุมนั้นจะเต็มแน่ๆ ใช่ไหมหนูก็ว่างั้น ชุดอย่างเท่ วันนี้เป็นลูกชาย วันนี้ใส่เสื้อตัดอ้อยอีกแล้ว พรุ่งนี้จะไปถ่ายรูปอีกแหละ ทุกคนคือถ่ายรูปอีกแล้วอะ พรุ่งนี้ต้องไปถ่ายรูปแล้วก็เสร็จแล้วต้องไปเรียนออนไลน์ต่อ แล้วก็วันพฤหัส เรียนเหมือนกัน พฤหัสไปเรียนปกติ แล้วก็เรียนพิเศษต่อ ก็ไม่มีอะไรละ แล้วก็วันศุกร์ทำงาน เรียนทำงาน เอ้ย ทำงานอย่างเดียว ทำงานแล้วก็ เรียนเทป ก็วันเสาร์เรียน โอเค ใช่ ทวนตารางทวนให้ตัวเอง ทุกคนวันนี้หนูนั่งทำโจทย์เยอะมากแบบ เพราะว่า ทุกคนรู้ป่ะแบบคนรอบตัวหนูเขาตั้งใจกันมากอะหนูรู้สึกว่าแบบ หนูว่าหนูก็ตั้งใจแล้วใช่ป่ะ แต่แบบ พอแบบไปดูคนรอบตัวแล้วแบบโห ทำอะไรอยู่เนี่ย ทุกคนต้องไปฟังเพลงไทยแบบ แนวเนี้ยคือมันแบบ อะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามัน แบบ มันเป็นภาษาไทยที่แบบถูกนำมาเล่นอย่าง สนุกสนานอะ เพลงนี้ชื่อเพลงมีร่มให้ยืมนะคะ by ยังต้า หนูถูก influence by TikTok วงอะไรไม่วงเป็น solo artist หนูโกรธพี่มากเพราะพี่มาไลฟ์ตอนเรียน งั้นพี่ก็ขอให้หนูหายโกรธพี่ไวๆ เพราะพี่จะไม่ง้อ ไปแล้วนะยกพลังให้คนน้องอ่านหนังสือ ยกพลังกลับให้พี่ ไปยังอะ ไม่อยู่ใน playlist คือกำลังคิดอยู่ว่าจะสร้าง playlist แบบว่า playlist ไทยอีกอันหนึ่งดีไหมเอาไว้ใส่เพลงแบบนี้แหละ เพราะว่าชอบอะ คือเอาจริงๆว่าหนูชอบมากเลยเพลงอย่างเงี้ยคือมันมีคอนเสิร์ตหนึ่งที่แบบว่ามียังต้าแล้วก็มีอีกสองคนที่แบบว่าที่ปกติก็ฟังแล้วก็ <laughs> อยากไปอะ <laughs> ชอบถึงขั้นแบบอยากไปอะคือมัน <laughs> คือเป็นการใช้ภาษาไทยอย่างสนุกสนานจริงๆอะทุกคน อะไรเข้าตาวะ ทุกคนมาดูอะไรกันตอนนี้ <laughs> คิดไม่ออกแล้วจะพูดอะไร ขอกำลังใจทุกคนที่เขากำลังขอกำลังใจค่ะ เอากำลังใจไป หนูขอบ้างได้ไหม ขอได้ไหม ทุกคนอยากเห็นหนูใส่ลีปะ ไม่เคยใส่ลีออกไลฟ์เลยคือจะมีสักกี่คนที่รู้ว่าหนูดัดฟันอะ คือหนูเชื่อว่าคนที่มาตามหนูแรกๆจะไม่รู้ว่าหนูใส่ลี เอ้ยหมายถึงว่าที่เพิ่งจะมาตามอะ จะไม่รู้ว่าหนูใส่ลี แต่ไม่งั้นก็คือต้องย้อนไลฟ์ไปนานมากอะเราก็ต้องดูอย่างละเอียดด้วยเพราะว่าหนูไม่เคยใส่ลีออก สื่อเท่าไหร่น้อยมากแบบน้อยมากจริงๆ เพราะว่ามันขี้เกียจอะ แต่ฟันน้องสวยจริงเหรอแต่ว่าคือหนูดัดฟันตั้งแต่เด็กอะทุกคนแบบใส่ลีอะหนูใส่ลีตั้งแต่ป.4 อะ เจ็บว่ะ อันเดียวได้ไหม อันเดียวได้ไหม อีกอันไม่ไหวอะ อันนี้ อีกอันนึงกลัวเอาไม่ออกอะ เพราะว่าเวลาใส่ใช่ปะ เอาตอนเช้าตื่นมาแล้วแบบ มันแบบไม่มีสติมันไม่ออกมันไม่ค่อยเจ็บแต่ว่าถ้าแถวนี้เจ็บ แต่ไม่ใส่นั้นอันล่างอะเจ็บอยู่แล้วแบบเจ็บตั้งแต่วันแรก แต่ว่าเวลาถ่ายเรียนหนูแบบ ปิดปากไม่ได้อะแบบ <laughs> ปิดปากไม่ได้อะ มันเข้าไปเหลือเกินอะ เนี่ยปิดมันเป็นไง ปิดปากไม่ได้ สอเสือชอช้าง สอเสือชอช้าง ทำได้ สอเสือชอช้าง เพลงนี้หนูก็ชอบ เพลงนี้ ไม่ใช่ หาได้แค่นี้แหละ แต่วันนี้ไปหอมมาด้วยทุกคนไปซ้อม ปิดปากไม่ได้อะต้องยิ้มตลอดเวลา อยากดูแลโมเน่ตลอดไปตลอดไปเลยเหรอ เพลงอะไรครับ มันชื่อเพลง On My Way อะ On My Way OMW 25 นาที20 20แล้วกัน พอดีแล้วนะ พอละ ไม่พอแล้วก็ได้ ไม่พอแล้วก็ได้ I sell seashells on the seashore พูดได้ I sell seashell on the oh I sell seashells on the seashore. I sell seashells on the sea. I sell seashells on the seashore. ละนองละยองยะลาอันนี้ไม่มีอะไร ทุกคนขอบคุณที่สั่งเสื้อวันเกิดหนูนะ Spotify พัง เฮ้ย เพลงนี้เปิดขึ้นเองหนูไม่ได้กดอะไรเลย อะไรวะ อยู่ดีก็ ค้างแล้วก็เปิดเอง งง 30 วิทุกคนให้เวลาบอกลา เอเตอร์สวยเพลงดี อะไร รักพี่พิมพ์ หนูรักพี่พิมพ์ TGM มิสพี่พิมพ์มาก บ๊ายบาย Without you Without you Yeah you got that oh บ๊ายบายทุกคน เจอกันงานจับมือครับพี่ เจอกันงานจับมือครับน้อง เรดดีมนะบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนฝันดีนะ Good night ครับ Good night ครับ สู้ๆนะไอ้น้อง แกก็สู้ๆนะส่งกำลังใจขอบคุณค่ะบ๊ายบายเด็กสู้ๆสำหรับค่ำคืนนี้ ใช่ สู้ๆนะวันนี้ขอบคุณนะทุกคน Thank you ได้รับกำลังใจมากมาย บ๊ายบาย ไปแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาดูแลหนูนะ บ๊ายบาย